Let Me In Beauty เซรั่มโสมป่าและครีมโสมป่า
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยนะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่ต้องบอกว่าอยู่ใกล้ๆตัวที่บ้านเราอาจจะมีปลูกไว้นั่นคือเรื่องราวของขนุน
ครับ อืม
นะ ก็อยู่ในหมวดผลไม้พี่เท่งนะเป็นผลไม้นะครับวันนี้นะฮะเราอยู่กับนายกสมาคมวิทยาศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยดร.นายแพทย์พรเทพครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์
พี่พันธ์สวัสดีครับพี่เท่ง
ครับพี่
เรียกพี่หมดเลยผมจะได้หนุ่มขึ้นอีกนิดนึง
คนสุโขทัยเป็นด็อกเตอร์เนาะ
เก่งนะ
เอาเห็นบอกว่า
เอา
พืชผลไม้เนี่ยที่ออกผลทั้งปีเลยและมีสรรพคุณเป็นยารักษาโรคได้ด้วยคือขนุน
ขนุนทางเหนือเขามีเยอะนะเขาเรียกบักหนุนบักหนุน
ขนุนและบักหนุน
ถ้าทางใต้ล่ะ
ขนุน
นุ่นนุ่น
นุ่น
นุ่น
นุ่นนุ่นนุ่น
อ๋อสั้นๆนุ่น
อีสานก็เรียกบักหมี่
บักหมี่
บักหมี่ก็อันนี้ก็เรียกตามไปนะฮะแต่ว่า
แล้ว ถ้าแบ่งจริงๆเนี่ยมันมีกี่ประเภทครับอาจารย์
มันมีสองประเภทจริงๆแล้วคือเนื้อที่มันหนาๆอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกขนุนหนังนะ
ขนุนหนัง
แล้วมีขนุนหนังอะไรกับประเภทแล้วเขาเรียกขนุนละมุดนะมันบางเลยเนื้อตรงเหลืองๆเนี่ยมันจะบางมากนะ
อืม
ก็มีสองอย่าง
อือฮึ
ทีนี้มีประเภทหนึ่งเขาเรียกว่า จำปาดะ มันจะลูกเล็กๆลูกไม่ใหญ่นะลูกเท่าเด็กๆของ
อ๋อ อ่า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 
ขนุน
ขนุนเนี่ยแต่ว่าเนื้อมันจะสุกแล้วกลิ่นแรงมากเนื้อมันบางมากเขาเลยต้องเอาไปทอดกินกับเม็ดมัน เม็ดมันคล้ายๆกับ
นั่น
อืม
พันธุ์คล้ายๆกับจำปาดะฮะ
จำปาดะ ครับผม
อืม ขนุนกับวัฒนธรรมไทย
ฮะ
มีความผูกพันกันมานานแค่ไหนครับ
โอ้โห ยากมากเลยครับโดยเฉพาะภาคเหนือนี่เราปลูกขนุนกันทุกบ้านเพราะว่า ถ้าปลูกแล้วก็จะหนุนให้เจริญรุ่งเรืองแล้วเวลาเขามีงานบวชงานบ้านเนี่ยเขาจะทำแกงขนุนมาเลี้ยงแขกเพราะว่าคนจะได้รักกัน
อืม โอ
คนมารักเขามาเกื้อหนุนทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นอันนี้เป็นวัฒนธรรมเลยนะ
้ โอ
แล้วก็จะปลูก้ไว้หลังบ้านแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาถ้าปลูกแล้วนะถ้าทำดีนะมันจะออกลูกออกหลานเต็มเลยเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย
อืม
ลูกหนึ่งมีลูกกี่เม็ดเนี่ยโอ้โหเยอะแยะ
โอ้เยอะแยะ
เยอะ
เลยจะได้
เลย
มาก
ออกลูกออกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองเขาก็จะให้ขนุนไปปลูกตามบ้าน
อ
นี่ก็เป็นวัฒนธรรมที่คู่คนไทยนะแล้วก็ยางมันเนี่ยมันเหนียวมากนะมัน
ืม
มันออกยากนะอาจารย์
ออกยากมากเลยนะทำไงอ่ะรู้ไหมง่ายๆเลยนะ
ทำไงฮะ
เอาไอ้พวกพลาสติกที่จะทิ้งจะใช้เนี่ยเอามาแปะดึงแปะดึงเดี๋ยวมันติดที่กับถุงพลาสติกหมดเลย
เหรอ
แล้วไม่ต้องไปทำอะไรเลย
เอาถุงพลาสติกนะฮะ
แปะดูดออกแปะออกแปะออกเดี๋ยวสะอาดเลยแค่นี้เองนอกจากใช้พลาสติกแปะแล้วเราก็เอาน้ำมันพืชในครัวเนี่ยทาเดี๋ยวก็หลุด
อ๋อแค่นี้เอง ครับ อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นมีดบางทีก็เราก็เอาไป อังไฟเดี๋ยวมันก็ละลายหลุดมา
อาจารย์ที่ว่าไอ้สีแก่นขนุนอะไรคืออะไร
โอ้อย่างนี้อย่างนี้ ไม้ขนุนเนี่ยเป็นไม้ที่มีค่าและมีราคา